เมื่อกี้เราปอกเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองชิมว่าอร่อยไหม เราซื้อมาลูกละร้อยยี่สิบนะ ปอกมาสองลูกได้ ได้เท่านี้ เดี๋ยวจะลองชิม เอาตัวชิมอันไหน
เอาที่อร่อยที่สุด
ไม่รู้เดี๋ยวเอา
เอานี้แล้วกันน่ารักดี
อืม
มีหางด้วย
ไปกินลอง
อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อร่อยเฉย เนี่ยละมุนมาก
อืม
หวานเนาะ
เม็ดมันเริ่ม
ชะนีปะวะ
อืมกัดไม่เจอเนื้อเจอเม็ดก่อน
มันเป็นมันละมุนนะ
อืมนุ่มอยู่ แต่รสชาติหวานครับ
อืม แต่ไม่รู้ว่าหมอนทองหรือชะนีหมอนทองปะ
อืม อืมแต่มีเนื้ออยู่นะเนี่ยมีเนื้ออยู่
อืม
แต่มีเนื้ออยู่
อืม
อร่อยดีอ่ะ
อร่อยอร่อย
อืม ไม่รู้ไหมก็ไม่อร่อยหรอกไหมแต่เนื้อเน้นๆอร่อยรสชาติดีอ่ะ หวานไม่มีกลิ่นแก๊สเลยเนาะ
อืม
โดน <laughs> ทุเรียนบ่มมาแล้วทีนึง
ไม่รู้งานจะ
ไม่ให้ตัวกินคนเดียวเอาไปกินเลย้
เย
อืมไปได้อันนี้
อืม ใช้ได้นะ
มันไม่จืดอ่ะมันมีรสชาติหวาน
เพิ่งเคยซื้อแบบเป็นลูกส่วนมากเราซื้อแบบเป็นโลมา
แล้วก็ แล้วก็มันก็นุ่มๆปอกง่ายด้วย เนาะเหมือนมันสุกอ่ะ
อืม มันสุกเออบอกง่ายเลย อืม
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 อร่อย เออกินง่าย
อืม
ไปได้
เอากินไหมเม็ดไหน
กินเลย
กินเม็ดเล็กก่อนอ่ะเอากินเม็ดเล็กก่อน อืมเม็ดเล็กก็ยังอร่อยตัวเองลองกินยัง
อืม พอแล้วไม่อิ่มแล้ว
อืม อืม
ดูครับ ไปตรงภูสุดท้ายเนี่ยเมียบอกโอ้โหดูดิ
ปูนี้จะเยอะหน่อย
เฮ้ย เยอะเปิดมาตกใจเลย
อืม แต่มันละมุนหวานเนาะ
อืมหวานอร่อยใช้ได้
แต่เม็ดมันแข็งนะมันแก่อยู่
อืมมันมันเป็นแก่คือมันมันน่าจะสุกนะแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ลูกมันไม่ใหญ่ไงแล้วมันก็มันบุบบุบเบี้ยวๆหน่อยเนาะแต่ว่าใช้ได้รส
อืม อืม แต่ว่าอันเนี้ยอร่อย
รสชาติเขาใช้ได้ เขาขายเป็นลูก เขาไม่ได้ขายเป็นโล
อันนี้เราลองสุ่มมาเนาะเราลองซื้อมากิน
ใช้ได้เยี่ยม
ปกติไม่เคยซื้อแบบลูกมากิน
very good หอมหวานมัน
ถือว่าผ่านนะคะทุกคน
มันดูสีมันก็ได้แล้วซื้อ เมื่อวานที่เรายังจืด <laughs> บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย